สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมแบงค์10 บาทนะครับ ไอ้นี่ก็คือแบงค์ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ที่มาพาชมวันนี้ก็คือผมจะมาพูดว่าแบงค์ยังไม่ได้ใช้งาน แต่ผมเก็บไว้ในกระเป๋านานเห็นไหมพี่น้องเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีรอยเนี่ยรอยในกระเป๋าสตางค์นะคือเก็บไว้ตั้งแต่ได้มานะครับ คือแบงค์นี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานพี่น้องเพื่อนๆก็คือเห็นไหมมันจะมีรอยเนี่ยรอยอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้ตรงขอบแบงค์เนี่ยจะมีเหมือนกับว่าเป็นคราบนะเป็นคราบเหลืองๆอะไรประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็มีรอยตำหนิแตกๆร้าวๆอย่างเงี้ยคือผมใส่กระเป๋าสตางค์ไว้แล้วไม่เคยเอามาดูเลยแบงค์นี้ยังไม่เคยใช้งานแบงค์สวยๆเลยแต่พอเอามาดูอีกทีเห็นไหมเนี่ยจะมีรอยร้าวเนี่ยเห็นไหมแบงค์ยังไม่เคยผ่านการใช้งานจะมีรอยร้าวแล้วก็มีจุดจ้ำๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนเสียดายมากเลยเห็นไหมนี่เอาไว้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์เราก็ไม่รู้วิธีเก็บรักษาเนาะพอมาดูอีกทีหนึ่งอ้าวแบงค์จะเป็นรอยแล้วก็เป็นเนี่ยรอยร้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้แบงค์มันซีดเหลืองคือมันไม่สวยนะทั้งๆที่เป็นแบงค์ที่ยังไม่เคยใช้งานเลยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยมีหลายใบอยู่แต่ผมเอามานำเสนอให้เพื่อนๆดูว่าโอ้การที่เราไม่รู้จักเก็บรักษาเนาะพอได้มาก็เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็คิดว่าเป็นอะไรเป็นสิริมงคลแล้วก็คิดว่าแบงค์จะไม่เสียแต่พอมาดูเห็นไหมเนี่ยจะมีรอยอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบๆเนี่ยเห็นไหมเก็บไว้นานมากเลยจนพอดีนึกได้ก็เลยเอามาดูอ้าวแบงค์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยใช้งานเลยตั้งแต่ได้มา กลายเป็นเสียเลยเห็นไหมรอยที่ติดกับกระเป๋าสตางค์เนี่ยรอยอย่างเงี้ยร้าวทำให้แบงค์ใหม่ๆค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรนะมีตำหนินะเพื่อนๆแต่ความสวยก็ยังสวยเพียงแต่เห็นไหมจะมีรอยตำหนิเนี่ยพอเห็นอย่างนี้ผมก็เลยเอาเนี่ยเอาพลาสติกที่มีกาวนะเอามาใส่แล้วก็ติดไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่เอาใส่กระเป๋าสตางค์และเก็บไว้ที่อื่นดีกว่าเห็นไหมเพื่อนๆแบงค์ใหม่ๆสวยๆน่ะมีตำหนิเลยนี่รอยไอ้กาวก็คือพลาสติกที่เอามาใส่นี่จะเป็นพลาสติกอเนกประสงค์เนี่ยรีดกาวเนี่ยผมก็เก็บไว้ที่อื่นแต่รอยเห็นไหมรอยในกระเป๋าสตางค์เรานะก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมจะมีรอยตำหนิแล้วก็จะมีเนี่ยคราบอย่างเงี้ยในกระเป๋าสตางค์ที่ใช้งานแต่ไม่เคยเปิดดูเลยก็นึกว่าเก็บไว้อย่างนั้นก็คงจะอยู่ในสภาพปกติแต่พอมาดู เสีย แต่ไม่ได้ว่ามันทำให้แบงค์เสียหรอกแต่มันมีตำหนินะเพื่อนๆ จากแบงค์ใหม่ๆใช่ไหมยังไม่เคยใช้งานเลย กลายว่าจะมีรอยร้าวรอยอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม เสียดายมากถ้ารู้อย่างนี้ผมใส่ ซองพลาสติกอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้มันก็จะเป็นแบงค์ใหม่ตลอด หรือว่าใส่กรอบใส่อะไรไว้อะ แต่นี่พอเราเนี่ยเห็นไหม พอมาทำอย่างนี้แล้วทำให้แบงค์ใหม่ๆเนี่ย เสียเลย เสียในที่นี้หมายถึงว่า เสียในรูปลักษณ์ความสวย สังเกตว่า หมายเลขเห็นไหมที่จริงจะมีต่อๆกันเลย เนี่ยหมายเลขเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม คือแบงค์ที่ได้มาใหม่ไม่ได้ใช้งานเลย ก็ได้มาประมาณตอนนั้นอ่ะได้ประมาณปึ้งหนึ่งนี่แหละ ก็พอดีมาแบ่งปันหลายๆคนเนาะ ส่วนหนึ่งที่เอามาให้ดูก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเพื่อนๆย้ำว่าแบงค์ใหม่ไม่เคยใช้งานแต่ การเก็บรักษาไม่รู้เนาะ ก็นึกว่าเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ที่ใช้งานแล้วเราไม่ได้ใช้ แบงค์มันจะคงรูปอยู่แต่ที่ไหนได้ใช่ไหม รอยกระเป๋าก็ยังอยู่ แล้วก็เนี่ยตำหนิ เห็นไหม เนี่ยมีตำหนิอย่างเงี้ย เนี่ยนี่มีคราบแล้วก็ทำให้ขอบๆเนี่ย ชำรุด แต่ความสวยก็ยังสวยเพื่อนๆดูสิสวยมากเลย ลายน้ำลายอะไรก็ยังอยู่หมดน่ะ ถ้าเราไม่มองจุดอื่นนะเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นใบนี้หรือว่าใบนี้ หรือว่าใบที่อยู่ข้างล่างนี้เห็นไหม สวย เพราะว่ายังไม่เคยใช้งาน เพียงแต่เห็นไหมตำหนิ ต้องย้ำนะว่า ถ้าใครมีอย่างนี้ก็เก็บไว้ดีๆอาจจะใส่ซองพลาสติกอย่างนี้ไว้แทนการเข้ากรอบก็ได้หรือว่าเก็บไว้ในที่ที่เราไม่ได้ เอามาแบบที่ผมเนี่ยผมใส่ในกระเป๋าสตางค์แล้วเก็บไว้นานมาก พอมาดูอีกทีเอ้าแบงค์มันไม่เสียแต่เนี่ยเห็นไหม รอยตำหนิเนี่ยรอยร้าวพวกนี้ เนี่ย ที่เก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รอยอย่างเงี้ย นี่ผมก็เอามาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเนาะว่าถ้ามีก็ เก็บรักษาไว้ดีๆกว่านี้หน่อย ราคาหรือคุณค่าอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่คุณค่าทางใจนะเราเก็บสะสมไว้ ให้ลูกให้หลานดู ก็เป็นอะไรที่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าหายากหรอกอาจจะมีทุกบ้านก็ได้ เพียงแต่การที่เราเก็บไว้มีอยู่ในตัวก็ดี เห็นไหมเพื่อนๆลายน้ำสวย ทุกอย่างสวยหมดเพราะว่าเป็นแบงค์ที่ไม่เคยใช้งาน เพียงแต่ว่าการเก็บรักษาเนาะ เห็นไหมแบงค์นี้ก็เห็นไหมมีรอยเนี่ยเห็นชัดเลย แล้วก็รอยตรงเนี้ยสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเรื่องแบงค์และเรื่องเกษตรต่างๆ คลิปนี้อาจจะพูดภาษากลางหน่อย เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆ FC หลายๆคนที่พูดแต่ภาษาอีสานเนาะวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นภาษานี้ สวยงามครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ